สวัสดีครับ
ตั้งแต่ครั้งที่ห้าขึ้นไปเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นแล้วก็ฟื้นฟูเลือดไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวผม
ปกติจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะ
แต่ว่า แชร์ channel นะฮะวันนี้ก็ก็
อ่ะครั้งที่ห้าแล้วครั้งที่ห้าเป็นร้อยยี่สิบนะ
มาเล่นไม่ครับ
อ่ะ
ไม่ครับ
เห็นว่า จะเป็นร้อยยี่สิบเรื่อยๆแล้ว แล้วก็จริงๆเนี่ยมันฟื้นฟูเลือดนะแต่ว่าเวลมันยังน้อยอยู่
ไม่ครับ
อ่ะครั้งที่ห้าแล้วนะ อ่ะจะเห็นว่าพอครั้งที่ห้าเนี่ยมันจะตีเร็วขึ้นแล้วก็ดูดเลือดด้วย
อันนี้เพื่อนผมเพื่อนผมเล่นนะฮะเพื่อนผมเล่น
อ่ะ ซึ่งการโจมตีหนึ่งครั้งหรือว่าการใช้ skill เนี่ยก็จะทำให้ได้
ผมเล่นเพื่อนผม
stack นะ
โอเค
อ่าใช้ skill ก็ได้ stack นะ
วันนี้ ผมก็
พอมี stack ปุ๊บก็จะตีเร็วขึ้นนะ
ไม่ได้เจอกันนานแล้ว
อ่าประมาณนี้สำหรับเจ้ากาเบียสเนี่ยเป็นสายกายภาพนะ
ใส่หมวกเดิมก่อน เมื่อวานผม
สำหรับใครจะ set item ก็เลือกแบบสายกายภาพแล้วกันเนาะตอนเริ่มต้นมันจะตีช้านิดนึงนะ
ลง ลงกันหลายเกมเลย ก็ผม ดูรู้ไหมว่าเมื่อกี้ใครที่อัดพิงเพนเตอร์ก็ผมเป็น
แต่พอห้าแล้วก็ปรับปรับ ปรับไปเรื่อยๆนะต่อมาคือ skill passive นะเมื่อโดนโจมตีแบบระยะประชิดนะจะสะท้อนการโจมตีส่วนหนึ่งกลับไปนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการโจมตีระยะไกลจะไม่สะท้อนนะ
คนอัด เดี๋ยวนะ ไม่พอว่ะ โอเค
ทุกคนจะเห็นว่าจะไม่มี skill passive อะไรติดเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลิงตีเนี่ยจะมีแบบเหมือนผลึกเพชรติด
เหลือแค่พวกที่ผมยังอัพไม่ได้นะฮะ
ยาโดนตีเนี่ยไม่ติดเลย อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกุ้งเนี่ยติดทันทีตีมาแปดสิบสี่
ขาดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
แต่ว่าสะท้อนกลับไป ยี่สิบเอ็ดนะกาเบียสเนี่ยนี้จะเป็นการมุดดินไปยังทิศทางที่กำหนดนะซึ่งถ้าเกิดว่าสุดระยะเนี่ยมันก็จะโผล่ออกมา
ก่อนว่ามันโอเคผมไปถามพี่ผมแล้วว่ามันต้องใช้ลาพิส
ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าไปชนอะไรก่อนเนี่ยมันก็จะโผล่ออกมาเช่นกัน อ่าตอนที่โผล่มานี้ก็จะทำ damage กับศัตรูด้วย
โอเคเดี๋ยวผม
ทำให้ศัตรูโดนยกลอยแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะผมขอเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน
skill นี้สามารถใช้ทะลุกำแพงได้นะ skill Earthquake แบบธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูที่โดนนะแต่ว่าแบบอัปเกรดเนี่ยมันจะลด
ไม่รู้ดิว่าผมจะเปลี่ยนอะไร โอเคเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมา
อ่าจะเห็นว่าศัตรูเดินช้าลงนะ
หาวิธีการทำให้เจ้าหุ่นตัวเนี่ย
ต่อมา skill Dig แบบอัปเกรดเนี่ยตอนที่เราโผล่ขึ้นมาบนดินใช่ไหมมันจะลดความเสียหายที่เราโดนแป๊บหนึ่งนะ
ทำการ ให้เป็นเหมือนแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
อ่า
ไป
พอโผล่ขึ้นมาบนดินเนี่ยจะโดน
เย้
สามแล้วก็จะกลับมาที่หนึ่งร้อยสิบสองต่อมาคือ skill Dragon Rush นะสำหรับ skill นี้เนี่ยเวลาที่กดใช้แล้วตัวกาเบียสเนี่ยถอยหลังไปนิดนึงแล้วก็พุ่ง
โอเคผมมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ อาจจะแบบสร้างอะไรให้ดูครับ การใช้เจ้าสีนี่ โอ้ สร้างให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ การสร้าง รถแมคโคร อันนี้นี่นี่ เราดูนี่ก่อน โอ้ เดี๋ยวนี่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  นี่ เอาเอาลูกกระล่าง นี่ออก เอ่อ ติดกระจก ติดกระจกด้วย กระจกก่อน นั่นนะ เอานี่ขึ้นมา เอา แล้วเอาที่ มันเป็น แบบนี้ เออ เออเออเออ เออที่มันก็จะ ว่าแบบนี้ โอ้ยแพะ ผมเจอแพะแล้ว ฮะทำแล้ว ให้มันเจอ ถ้าตาก็ตาเจอแพะแล้ว
นะ
ตาเจอแพะแล้ว
อืม
เอาแม่มาแล้ว
กระตานไปวิ่งสิลูกไป
ยังไม่ได้วิ่งเลยนี่หว่า
เออไปวิ่งสิลูกไป
เกินไป โอ้สาบตายแล้วจะได้วิ่งเร็วแต่รอดหรือเปล่าไม่รอด ปวดหัวว่ะร้อนเอาจริงๆบอกเลยว่าร้อนมาก
เจ้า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 
กระทืบมันกระทืบมันคือแกจะเห็นว่าเมื่อกี้ ทัศนวิสัยผมมาแย่ไปเลยเพราะว่ามันน่าจะมี skill เกี่ยวกับว่าสาบทรายอะไรเงี้ยเหมือนผมอะเอา Dragon Rush แล้วกัน ว่าแพ้แน่เลยว่ะแม่ง เล็งยับไปแล้วอะ
อ้าวลูก
อืม
แล้วขึ้นไปอีกทำไมอ่ะ
ก็ดีออกมาสองตัวทำไมไม่แบ่งลงล่างวะ
แล้วแม่ลงมาแล้วนี่
จ้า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 
โอ้ยป่าแม่งก็ไม่มีเลย โอ้ อะไร
ตา
พระเจ้าทำไมต้องให้ผมมาเจออะไรแบบนี้ พระเจ้า บอกกูที เออควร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 ไปจังหวะนี้พุ่งไปตบตบเอานายเทลก่อนนายเทลแม่งมี damage โอเคโดดทับโดดทับมันโดดทับ
เดี๋ยวมันก็ไม่เดินอีกเชื่อมั้ย
อะไรวะ
อันเนี้ย
สี่สิบลูกเว้ย
เดี๋ยวมันก็ไม่เดินอีก
อินเทอร์เน็ตเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยลูกศรมันไม่ขึ้นอ่ะ
ไหนอ่ะ ตำแหน่ง จี พี เอส เปิดป่ะมานี่เขาดูฮะ
เปิด อันนั้นก็เปิด เดี๋ยวมันยังไงอ่ะ
ก็เออ
เข้ากับลูกศรนี่
ไอ
อยู่ในมุมอัพแป๊บหนึ่ง
ที
มันจะมีตัวโดดมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะ โอเค สี่สิบลูกสวยๆนายเทลมา ไม่ยันตีแล้วโว้ยไม่ยันตีแล้วโว้ยไม่ยันตีแล้วโว้ยมาเด้มาเด้มาเด้กดห้าอยู่กดห้าอยู่กดห้าอยู่กดห้ากดห้ากดห้าอ่ะเออเออเออลิซาดอนเหรอลิซาดอนเหรอเอามันเอามันฟิกเกอร์เออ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 
ตา
เอ
เออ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 กดมากดมา
แล้วก็
มาอาบน้ำเถอะ
แล้ว damage แม่งยังแบบ
เอารถทัวร์
เออโอ้โห โอ้ยเหนื่อยชิบหายมาเจอทีมอะไรแบบนี้วะ กูเล่นรอบเดียวแล้วถ้าอย่างเงี้ยผมพอแล้วถ้าแพ้ผมก็พอผมบอกเลยผมไม่ต่อแม่งเหมือนแบบจับคนเล่นไม่เป็นมาอยู่กับผมนะนี่มัน rank expert นะ ลิซาดอนเอาลิซาดอนก่อนอย่าให้มันทำ
ก็
damage ได้อย่าให้มันทำแต้มได้
จุบจุบ
จะไปไหนลิซาดอนฮะ โอ้แล้วพุ่งไม่โดนอีกนายเทลเออมึงไม่ต้องเลยนะมาสู้มันสู้มัน สู้มันโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งโอ้ โอ้ยเอ้ย พุ่งไปเออเออเออ โคตรเหนื่อยอะ skill ตัวนี้แม่งเวลามันคุ้มข้างก็คุ้มยากก็เลยป้อมยังไม่แตกสักป้อมอะ
อืม
เจออะไรวะเนี่ย มึงขึ้น expert กันมาได้ไงเนี่ย โอ้สองนาทีแล้ว แพ้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้ตั้ง flicker หนี มึงไม่มากันกันอ่ะ มึงจะรอนกหรือยังไงบนจังหวะนี้ต้องลง เออ เออจ้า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 เอาให้เต็มที่เลยนะ เอาให้เต็มที่ไปเลย ไปไปไปป้อมใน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 ไม่ต้องสนทำแต้มไป ทำแต้มไปเอออย่างนั้นแหละเอออาจจะไหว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 สู้มันสู้มันนั่นแหละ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 เออบอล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 อย่างนั้นแหละลิซาดอนมาไปไหนกันจ้าพวกมึงอ่ะเออทำแต้มไป สู้ลิซาดอนสู้ลิซาดอนสู้ลิซาดอนต่อให้มันไม่มีบอลแต่ว่าฆ่ามันได้ก็ได้แต้มอยู่
นี่เรามีคิวต้องแช่ตู้เย็นเลย
เออ ทำไมกูไม่เอา
เรามีคิวเราเราเอามาตั้งแบบนี้มันนิ่มหมดเลย
ลิซาดอนมาเนี่ย เออ บอลมันบอลมันบอลมันไม่ไหววะ โอ้โหโดนขึ้นสาม
ฮะ
มาดูกันว่าแต้มคูณสองเนี่ยจะทำให้ชนะได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมต้อง
ซึ่งเกมมันมาไว้แล้วอะ
warp ลงอ่ะ เออเพราะว่าลิซาดอนมันจะมาทำแต้มไงต้องกันก่อนไม่ให้มันทำแต้มเออเฮ้ยอย่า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 อ้าวไม่คุยตีอะไรวะ สี่ร้อยสามสิบต่อห้าร้อยแป สิบห้าโอ้คือก่อนหน้านี้ผมเล่นกาเบรียสมาสองหรือสามตาเนี่ยชนะนะเว้ยเล่นใน rank ด้วยมาเจออะไรอย่างนี้วะเนี่ยคือต่อให้ได้นกอะแต้มก็ตามไม่ทัน
ยิง อินตา
โอ้ เอ็กเปิดจริงว่าวะเนี่ย
หืม
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม มึงตายนะถ้ามึงโดนพิษกูอะโดนปะวะโดนโดน โดน โดนเป็นไงลูก solo queue อย่างเถื่อนนะสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกมโปเกมอน Unite กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับโปเกมอนที่มีชื่อว่าโกดนะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นกายภาพสาย sprinter หรือว่าฟาร์มป่านั่นเองโปเกมอนตัวนี้เป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ผมเจอบ่อยมากเลยนะเวลาที่เล่น rank นะเรามาดูกันที่ skill แรกกันดีกว่านะสำหรับ skill แรก Will-O-Wisp นะสำหรับ skill นี้จะเป็นการปล่อยไฟนะซึ่งไฟเนี้ยถ้าเกิดว่าโดนแบบอ่าลูกเดียวอ่ะ damage ก็จะน้อยนะ อ่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะพอปล่อยไปแล้วเนี่ยมันก็จะ burn อีกนิดหน่อยนะแต่ถ้าเกิดว่าโดนสามลูกนะ อ่า เหมือนว่าเมื่อกี้จะโดนสองลูกนะน่าจะเต็มที่หรือเปล่า damage มันจะแรงกว่านะถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆหนึ่งร้อยหกสิบแปด สองทีต่อมา skill Lick หรือว่า skill เลียนะจะเป็นการแลบลิ้นออกไปดึงศัตรูเข้ามาหานะ อ่าประมาณนี้นะทำ damage ด้วยนะ ดึงมาจะเห็นว่าดึงข้ามกำแพงมาไม่ได้นะการโจมตีปกติของตัวนี้เนี่ยการโจมตีครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการแบบพุ่งเข้าไปตีนะอันนี้คือครั้งที่หนึ่ง สอง อ่าครั้งที่สามเนี่ยจะพุ่งเข้าไปตีนะหนึ่ง สอง สามโอเคเหมือนว่าครั้งที่สามเนี่ยจะพุ่งเข้าไปตีแต่ว่า damage จะเบากว่าด้วยนะต่อมาคือ passive ให้ทุกคนดูที่ตัว R นะ passive ของตัวนี้คือจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะซึ่งอันเนี้ยมันก็อยู่ในการต่อสู้แล้วนะ แต่ว่า skill R มันก็ยังอยู่ต่อมาคือ skill Sludge Bomb แล้วก็ skill Hex นะเป็นสอง skill ที่คนนิยมเล่นกันมากที่สุดเลยสำหรับ Sludge Bomb เนี่ยจะเป็นการปล่อยพิษไปนะซึ่งจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยติดพิษไปเรื่อยๆนะ cooldown จะอยู่ที่แปดวินะต่อมาคือ skill Hex ซึ่งเอาจริงๆไม่ต้องโดนศัตรูก็ได้นะวิ่งไปตรงไหนก็ได้ พอวิ่งไปโดนศัตรูเนี่ยมันก็จะทำ damage นะ
บอกแล้วกินนอกบ้านก็ได้แม่
ความพิเศษของ skill Hex เนี่ยถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูที่ติดสถานะนะจะทำให้ skill Hex เนี่ยรี cooldown นะอ่าปล่อย Sludge Bomb ไปเสร็จแล้วก็ปึ๊บเข้ามาอย่างนี้อ่าจะเห็นไหมมันจะรี cooldown นะ ได้เรื่อยๆเลยนะเว้ย เอาจริงๆได้มากกว่าสามทีอีกปึ๊บแล้วก็ R
เอาอินเทอร์เน็ตมาดูดิ
R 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 skill พิษแบบอัปเกรดเนี่ยจะทำให้การติดพิษเนี่ยนานขึ้นส่วน skill Hex แบบอัปเกรดเนี่ยจะทำให้ทำ damage ได้แรงขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหมจริงๆ cooldown ลดด้วยนะ ตอนแรกอะ Sludge Bomb แปด วิไม่ใช่หรอ ตอนนี้เหลือแค่ หก วิ skill ไม่ได้เขียนนะเว้ย มันเขียนไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อะ skill Shadow Ball เนี่ยจะเป็นการปล่อยลูกบอลไปยังทิศทางที่กำหนดนะ ซึ่งศัตรูที่โดนจะโดน damage โดนลดความเร็ว
อุ้ยสร้างนานนะเนี่ย โอเค
อ่าจะเห็นว่าศัตรูเนี่ยโดน slow นะมาดูกันว่า skill Shadow Ball เนี่ยจะใช้คู่กับ Hex ได้หรือเปล่านะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาสร้างกันใหม่นะ ครับผมว่า วันนี้ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วแหละ
ปึ๊บแล้วก็ปั๊บ คือศัตรูติด slow ก็จริงแต่ว่าไม่สามารถลด
ตอนนี้
cooldown ให้กับ skill Hex ได้ ต่อมาคือ skill Dream Eater นะสำหรับ skill นี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูนอนหลับนะ
วันนี้
เดี๋ยวทุกคนดู
ผมก็จะลาไปแล้วล่ะครับ
ปั๊บ
เพราะว่าตอนนี้
ปึ๊บซึ่งถ้าเกิดว่าเรา
ก็ต้องไปดูการ์ตูนแล้ว
blink ไปจาก skill Dream Eater เนี้ยมันจะทำให้ cooldown ของ
ล่ะครับ บาย
skill Shadow Ball หรือว่า
อุ้ย
Sludge Bomb